สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำปลาหวานกันนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่เอาไว้กินกับมะม่วงเปรี้ยว อร่อยมาก ทำง่ายด้วย ไปดูวิธีทำกันค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะก็คือน้ำตาลปี๊บค่ะ เคี่ยวในไฟอ่อนๆนะคะ จนละลาย เป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ละลายแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ เพื่อเพิ่มความเค็มนะคะ คนๆแบบนี้ แล้วจากนั้นก็ใส่กะปิค่ะ บางคนจะไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่สูตรคน แต่ว่าใส่กะปิก็หอมดีนะคะ ผสมให้ละลายแบบนี้ พยายามไม่ให้ตัวกะปิเป็นก้อนนะคะ แล้วจากนั้นก็ใส่หอมหัวแดงค่ะ ผัดแบบนี้นะคะ กลิ่นนี่หอมมาก นี่เลยค่ะ พริกสดนะคะ เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับเมนูของเรา คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กุ้งแห้งนะคะ แล้วแต่เลยบางคนใส่เยอะใส่น้อยตามความชอบนะคะ แล้วก็พระเอกของเรามะม่วงเปรี้ยว เย้ สีเขียว อร่อยมากนะ เปรี้ยวด้วย เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ง่ายเนาะ นี่คือน้ำจิ้มที่กินกับมะม่วงเปรี้ยวได้แซ่บมากนะคะ ความหอมของน้ำปลากะปิ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนี่ย บอกเลยว่าลงตัวมากนะคะ สุดยอด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ